What New SolidWorks 2021 นะครับ ในหัวข้อ Silhouette Defeature as a Configuration นะครับ ในส่วนตัว Defeature นะครับ เขาจะมีเพิ่มฟังก์ชันในส่วนของตัวการสร้าง config นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างในส่วนตัว Defeature ก่อนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มาเลือก Add นะครับ ตรงนี้ โอเค โปรแกรมก็จะทำการ Simplify ในส่วนตัวโมเดลมาให้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เลือกชิ้นนี้นะครับ เลือกเปลี่ยนตรง Simplify นะครับ เป็น Cylinder นะครับ ก็ Add เลย ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Add Group นะครับ ตรงนี้ ชิ้นต่อไปนะครับ ผมจะมาเลือกเป็นชิ้นนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับ เลือกเป็น Polygon Outline นะครับ เลือกรวมเป็นชิ้นเดียวนะครับ เลือก Plane นะครับ แล้วก็ Add Group เลยครับ เราก็ได้ตัว Simplify Model มาแล้วนะครับ ตรงนี้ นะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะ Add ชิ้นนี้นะครับ ให้รวมเป็นชิ้นเดียวก็เลือกเป็น Type ตรงนี้นะครับ Tight Fit Outline นะครับ เลือกตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกตรง Plane นิดนึงนะครับ เลือก Add Group นะครับ เขาก็ Simplify ตัวโมเดลมาให้นะครับ หมุนนิดนึงนะครับ ตรงนี้ ก็เลือกเป็น 2 ชิ้นนี้นะครับ แล้วก็เลือก Plane นะครับ ตรงนี้เลือก Add Group นะครับ เขาจะสร้างตรงนี้มาให้นะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะเลือก 2 ชิ้นนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกเป็น none นะครับ ก็คือ copy เป็นรูปแบบตามนี้เลยนะครับ แล้วก็กด add group ได้เลยครับ แล้วก็กด next เลยนะครับ ตรงนี้ ฟังก์ชันที่เขาเพิ่มขึ้นมานะครับ จะเป็นในส่วนตัว create a new configuration ตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็ติ๊กไว้เลยนะครับ แล้วก็กดโอเคได้เลยครับ สังเกตนะครับ เราสามารถนำในส่วนตัวโมเดลตรงนี้ครับ ส่งไปในส่วนตัวไฟล์ concept ตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่งไปให้ ใครก็ได้นะครับ เพื่อดูว่า concept ตัวงานเราของเราครับ มีขนาดประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนตัวของนี้ แล้วก็เราสามารถเลือกเปลี่ยนได้นะครับ ให้การกลับมาเป็นในส่วนตัว default นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว defeature configuration ตรงนี้ก็ได้นะครับ ในเวอร์ชันนี้สามารถทำได้แล้วนะครับ